ครับ
ปล่อยน้ำปล่อยทิ้งแม่น้ำคงคา สองเราสัญญา ร่วมชีวาก็ร่างทางตัว ที่แต่ ไม่มีแค่เพียงเราสอง ยังมีอุดใหญ่อุดรองหลายตาขาเจ็บจนน่ากลัว
บริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือ เอส เอ็น เอ็น พี ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ N ไอ เอ ในโครงการแปลงเทคโนโลยีให้เป็นทุน โดยคณะอนุกรรมการพิจารณาและกลั่นกรองโครงการนวัตกรรม ด้านเศรษฐกิจที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ พิจารณาให้ทุนกับโครงการวิจัยและพัฒนาซูริมิไลท์โปรตีนจากถั่วเขียว ทดแทนซูริมิ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยเมื่อเร็วๆนี้ได้มีพิธีลงนามในสัญญารับทุนอุดหนุน โครงการนวัตกรรมผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์กับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ N ไอ เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณกิติยาชัยสถาพร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน หรือ เอส เอ็น เอ็น พี เปิดเผยว่าโครงการซูริมิไลท์โปรตีนจากถั่วเขียว ทดแทนซูริมิ จัดอยู่ในสาขาธุรกิจนวัตกรรมด้านอาหารแห่งอนาคต โดยธุรกิจนวัตกรรมด้านโปรตีนทางเลือก เป็นนวัตกรรมระดับประเทศ ด้านกระบวนการผลิต โดยนำโปรตีนจากถั่วเขียวมาทดแทนซูริมิ ผ่านกระบวนการปรับโครงสร้างเส้นใยโปรตีน และเทคโนโลยีการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ได้คุณสมบัติทางกายภาพเคมี เนื้อสัมผัส และโครงสร้างเส้นใยคล้ายซูริมิจากเนื้อปลา ซึ่งปัจจุบันกระแสผู้บริโภคเริ่มหันมาสนใจอาหารพืช หรือ plant-based food ซึ่งเป็นอาหารในกลุ่มโปรตีนทางเลือกมากขึ้น บริษัทจึงให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต โดยมุ่งนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนากระบวนการผลิตอาหารที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่ ออกสู่ตลาด และตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพ แต่ยังให้ความสำคัญกับรสชาติและราคาที่เหมาะสม โดยคาดว่าผลิตภัณฑ์เบนโตะที่ผลิตจากโปรตีนจากถั่วเขียวจะสามารถออกสู่ตลาดได้ในปีหน้า